มาพี่น้องกินข้าว ผัดเส้น ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งใส่อัน ใบมะขามอ่อนพี่น้อง ใส่อีปู มาเด้อพี่น้องจ๋า กินข้าวนำกัน แซ่บๆ ใส่ใบมะขามอ่อน แซ่บแซ่บพี่น้องจ๋า ดูสิคะ น่าอร่อยไหมเอ่ย พี่น้องเอ้ย แต่แซ่บบ่ มาเด้อ มาเด้อ อย่าให้เอิ้นยากเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ
ครับ ปลูกเองเลย ปลอดสารคือกัน
ผัดเส้นพี่น้อง แซ่บ
ตัวเลย
แซ่บแฮง มาจ้า พี่น้อง คุยตำบักหุ่ง คุยตำบักหุ่งใส่ใบมะขามอ่อน พี่น้อง ชอบข้าวสาร พี่น้องจ๋า ผักกันจอง ซ่องพ่อแวว พ่อแวว พ่อแววอยู่ เด้อพี่น้อง เอิ้นตะกันกินข้าว ตำบักหุ่ง คำใหญ่ๆ พุ้นน่ะ
ยำอยู่ในขนมสิเบิด
ฮะ
มันคำใหญ่หลายสิเบิด
กินให้มันเบิดเนาะ กินบ่จ่ง อีปู คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า บ๊ายบาย